สนมแพทย์ครั่งเลือดตอนที่14 พิษยาเสน่ห์นี่โหดร้ายมาก และไม่สามารถขจัดพิษได้ภายในวันเดียว หากไม่สามารถผสมหยินและหยางได้ล่ะก็ บางทีเส้นเลือดอาจจะแตกได้ พิษนี้เจ้ารักษาได้แน่รึ แน่นอน วิธีแก้พิษมีอยู่สองวิธี วิธีแรกสบายมาก อีกวิธีจะเจ็บปวด เจ้าเลือกวิธีไหนล่ะ วิธีที่สบายรึ หรือว่านางจะบอกให้ข้ากับนาง หรือว่านางไม่สนใจเรื่องเช่นนี้เลยรึ สตรีนางนี้ ทำไมจู่ๆถึงรู้สึกโกรธนะ นางเป็นสตรีแบบไหนกันแน่ ช่างเข้าใจยากจริงๆ หากเลือกวิธีที่สบายเจ้าก็จะเดินออกไป เลี้ยวซ้ายและตรงไปอีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะเจอหอนางโรม ที่นั่นคงมีสาวที่เต็มใจรับใช้เจ้า หากพิษเสร็จแล้วค่อยมาหาข้าก็ยังไม่สายเกินไป ที่แท้ผู้หญิงคนนี้ก็ให้ข้าไปหาผู้หญิงที่หอนางโรม <coughs> ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าเลือกวิธีที่เจ็บปวด
หวั่นจะได้ไม่คุ้มเสียจะมารู้ครบจบในช่วงนี้ครับ
เอ๊ะ เลือกวิธีที่เจ็บปวดรึ
เหลืออีกแค่ 29 วันครับ จะครบกำหนดเปิดประเทศ
เจ้าแน่ใจรึ
120 วันตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศไว้เมื่อวันที่
เป็นวิธีที่เจ็บปวดมากเลยนะ
16 มิถุนายนที่ผ่านมา
สตรีนางนี้คิดจะทำอะไรกันแน่
รัฐบาลทยอยเปิดเมืองท่องเที่ยวไล่ตั้งแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สมุยพลัสโมเดลพังงากระบี่และล่าสุด
ทำไมถึงได้พยายาม ส่งข้าออกไปให้ผู้หญิงคนอื่น
5 จังหวัด
ลงมือเถอะ
จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมครับ มีที่ไหนบ้างดูกันเลยครับคุณผู้ชม กรุงเทพมหานครยังเปิด
<sighs> เช่นนั้น เจ้า ก็เข้าไป
เฉพาะบางพื้นที่นะครับ
อีกรอบ
แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีเปิดเฉพาะที่ชะอำคือไม่ได้เปิดทั้งจังหวัดนะ
<laughs>
และส่วนที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยจะเปิดที่หัวหิน
ดูเหมือนว่า วันนี้ข้าต้องอยู่ในอ่างสินะ
เชียงใหม่เปิดที่อำเภอแม่ริมอำเภอเมืองอำเภอแม่แตงและดอยเต่า
ลงมือเถอะ
ส่วนที่ชลบุรีเปิดที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุง
เพราะว่าเจ้าเลือกวิธีที่เจ็บปวด
และอำเภอสัตหีบ
เช่นนั้นเจ้าก็ต้องแช่
ภายใต้แคมเปญอาทิกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์หัวหินรีสตาร์ท
ในน้ำเย็นนี่ทั้งคืน เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกายของเจ้าให้ต่ำที่สุด
ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยในส่วนของพังงากรุงเทพนะครับพัทยาชลบุรีด้วยนะครับ
จากนั้นข้าจะขจัดพิษให้เจ้าโดยการฝังเข็ม แต่ว่าข้าไม่มีเข็มเงิน
แล้วก็ ก็มีอยู่เพชรบุรีที่ชะอำแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ที่เปิดในหัวหินนะครับ แต่ที่
ทำได้แค่ใช้เข็มปัก
ต้อง ดำเนินการ
ของสาวใช้แทนเท่านั้น
เรื่องของการที่จะเรื่องของการจัดสรรวัคซีนนะครับ เรื่องของการเตรียมบ้านเตรียมเมือง